ภาวะฉุกเฉินทางจักษุที่ควรระวังเมื่อผู้ป่วยได้รับอุบัติเหตุ หนึ่ง Retrobulbar Hemorrhage หรือภาวะเลือดออกหลังลูกตาในช่องเบ้าตา สอง Rupture Globe หรือภาวะลูกตาแตก สาม Hyphema ภาวะเลือดออกในช่องม่านตา สี่ Chemical Injury ห้า Corneal Foreign Body หรือภาวะสิ่งแปลกปลอมค้างอยู่ที่กระจกตา Retrobulbar Hemorrhage คือภาวะที่มีเลือดออกหลังลูกตาในช่องเบ้าตา เป็นภาวะฉุกเฉินอย่างยิ่งทางจักษุแพทย์ เนื่องจากทำให้คนไข้ตาบอดได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที เลือดที่ออกในช่องเบ้าตาจะก่อให้เกิดความดันลูกตาสูง และทำให้ optic nerve เสียการทำงาน จะสงสัยภาวะดังกล่าวเมื่อผู้ป่วยมีอาการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปวดตามาก มาร่วมกับตามัว ซึ่งลักษณะของเบ้าตาเนี่ยมีลักษณะเป็นภาวะตาโปน เมื่อใช้มือกดตาสองข้างเทียบกัน จะรู้สึกว่าตาข้างที่มีภาวะ Retrobulbar Hemorrhage โปนกว่าอีกข้างและแน่นกว่าอีกข้าง ตาขยับไม่ได้ หรือขยับได้น้อยลง และสามารถตรวจร่างกายพบภาวะ อาร์ เอ พี ดี positive ภาวะนี้จำเป็นต้องแจ้งจักษุแพทย์โดยด่วน สอง Rupture Globe หรือภาวะลูกตาแตก หากพบบาดแผลชัดเจนก็จะสามารถวินิจฉัยได้ทันที กรณีสงสัยหรือไม่ชัดเจน สิ่งดูที่ง่ายที่สุดคือการสังเกตที่รูม่านตา ซึ่งรูม่านตาที่เคยมีลักษณะวงกลม จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างผิดแปลกไป เมื่อสงสัยภาวะลูกตาแตก ให้ครอบ eye shield ไม่พยายามเปิดเปลือกตาคนไข้ และไม่หยอดยาใดๆที่ลูกตาคนไข้ Notify จักษุแพทย์ในทันที สาม ภาวะเลือดออกในช่องม่านตา มักเกิดจากอุบัติเหตุที่ได้รับแรงกระแทกแบบไม่ก่อให้เกิดบาดแผล ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยจักษุแพทย์ ภาวะนี้จะพบเพียงเลือดออกในช่องม่านตาเท่านั้น ลักษณะของรูม่านตายังกลมสวยงาม ผู้ป่วยมักจะมีอาการปวดตา และภาวะตามัวขึ้นได้ ภาวะเลือดออกในช่องม่านตาจำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อปรับยาโดยจักษุแพทย์ สี่ Chemical Injury หรือสารเคมีกระเด็นเข้าตา ภาวะนี้การรักษาที่สำคัญ คือการล้างทำความสะอาดอย่างทันที ด้วยน้ำเกลือหรือ Balanced Salt Solution หากเป็นไปได้ควรล้างตาณที่เกิดเหตุและห้องฉุกเฉินทันที อย่าลืมวัดค่า pH ของตาทั้งสองข้างและหยอดยาชาก่อนล้างตาด้วย ค่าปกติของ pH ที่ตาเท่ากับ เจ็ด และจำเป็นต้องหยอดยาชาหลังวัดค่า pH แล้ว เนื่องจาก pH ของยาชาจะเป็นเบส อาจจะรบกวนการตรวจได้ เทคนิคการล้างตา ควรล้างโดยให้ผู้ป่วยกรอกตาไปมา และล้างบริเวณ fornix และใช้ cotton bud ซับบริเวณ fornix ทั้งล่างและบนของผู้ป่วยด้วย จากนั้นล้างต่อ ควรล้างปริมาณ ห้าถึงสิบ ลิตร ภาวะสุดท้ายคือ foreign body ที่กระจกตา เทคนิคในการนำ foreign body ที่กระจกตาออก ต้องเลือกใช้เข็มเบอร์ใหญ่ และใช้ bevel หมุนขึ้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ในคลิปเลือกใช้เข็มเบอร์ สิบแปด หรือ ยี่สิบเอ็ด โดย bevel เข็มใช้ปลายส่วนที่แหลมคม สะกิด foreign body ออกจากกระจกตา หากยังไม่สามารถสะกิด foreign body ออกได้ในครั้งแรก แนะนำให้นำผู้ป่วยไปล้างด้วย normal saline ที่กระจกตาปริมาณ หนึ่ง ลิตร เพื่อทำให้กระจกตานุ่มลง และสามารถเขี่ย foreign body ออกมาได้ง่ายขึ้น เขี่ยออกเท่าที่ได้และนัดพบจักษุแพทย์ในวันต่อไป อย่าลืมให้ยาฆ่าเชื้อและน้ำตาเทียมกลับบ้าน ครอบ Eye Shield ห้ามติด Pressure Pad การตรวจ อาร์ เอ พี ดี เพื่อดูฟังก์ชันของ Optic Nerve ไฟเข้า Nerve สอง และ Pupil หุบจาก Nerve สาม การตรวจ อาร์ เอ พี ดี จำเป็นต้องใช้ไฟที่สว่าง และ Direction ที่ตรงกับช่องม่านตาโดยตรง ไฟเข้า สังเกตรูม่านตาฝั่งที่ไฟเข้า รูม่านตาหด ย้ายไปอีกฝั่ง รูม่านตาหด ในขณะที่เท่ากัน ไฟเข้า ม่านตาหด ไฟเข้า ม่านตาหด ไฟเข้า ม่านตาหด เท่าๆกันทั้งสองฝั่ง อันนี้คือ อาร์ เอ พี ดี Negative ไฟห่างจากตาประมาณ สิบ เซนติเมตรถึง ยี่สิบ เซนติเมตร และอยู่ใน direction ที่ถูกต้อง ไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินไป ข้อสังเกตเมื่อค้างไฟไว้สักพัก ม่านตาจะขยายออก ซึ่งเป็นภาวะปกติ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดู อาร์ เอ พี ดี ทันทีไม่เกิน สองถึงสาม วิหลังฉายไฟ สรุปการตรวจ อาร์ เอ พี ดี ตารางทางซ้ายคือภาวะปกติ เมื่อฉายไฟที่ตาข้างขวา ม่านตาหุบเท่ากัน เมื่อฉายไฟที่ตาข้างซ้าย ม่านตาหุบเท่ากัน ช่องที่สอง แสดงภาวะ อาร์ เอ พี ดี Positive ตาข้างซ้ายของผู้ป่วย หรือด้านขวามือของผู้ตรวจนะครับ ซึ่งเมื่อฉายไฟที่ตาข้างซ้ายจะเห็นว่า pupil หุบเท่ากันทั้งสองสองข้าง และเมื่อฉายไฟที่ตาด้านขวา จะเห็นได้ว่า pupil ไม่ตอบสนอง ก็คือจะหุบน้อยกว่าเมื่อฉายไฟเข้าที่ตาข้างซ้าย ช่องสุดท้ายเมื่อเกิดอุบัติเหตุจน pupil ไม่สามารถตอบสนองต่อการหุบได้ จำเป็นจะต้องตรวจด้วยเทคนิค Reverse อาร์ เอ พี ดี คือเมื่อตาข้างที่มีปัญหาคือตาข้างขวามือของผู้ตรวจนั้น ไม่สามารถหุบหรือขยายได้ เราจะใช้เทคนิคโดยการฉายไฟเข้าตาข้างที่เสีย และไปแอบมองตาข้างที่ดี หากตาข้างที่ดี หุบเท่ากับตอนที่ฉายไฟเข้าตาข้างที่ดี นั้นหมายความว่าอยู่ในภาวะปกติ แต่ถ้าหุบไม่เข้ากัน แปลว่าเกิดภาวะ Reverse อาร์ เอ พี ดี Positive เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าตาด้านขวานั้นมีภาวะ nerve สองเสีย